ทั้งตัว แล้วทีเนี้ยแต่ที่ที่ปวดมากที่สุดคือข้อเข่าค่ะ อันเนี้ยปวดมามากกว่าสิบปีแล้วนะคะ
ฉันมักจะมีอาการปวดตามข้อมือไหล่แล้วก็โดยเฉพาะบริเวณหลังเนี่ยค่ะ เนี่ยเรื่องง่ายๆ เช่นผูก เชือกรองเท้าเนี่ย แค่ก้มลงไปก็เจ็บแล้ว
ค่ะลองมาทุกวิธีมันก็ไม่หายสักทีปวดเข่าทั้งสองข้างเลยยืดก็ไม่ได้ต้องนั่งติดอยู่กับที่ฉันเดินไม่ได้มานานแล้วค่ะวันๆนะเอาแต่นั่งต้องให้สามีและลูกอ่ะช่วยอาบน้ำแล้วก็ทำกิจกรรม
แม่ผมเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมานานแล้วครับ แต่ช่วงต้นปีโรคเข่าเสื่อมคุณแม่เริ่มแย่ลง ไปหาหมอก็บอกว่าถ้าแย่ลงกว่านี้คุณแม่คงต้องผ่าตัด ช่วงนั้นผมเห็นคุณแม่ป่วยตลอดนะครับ วันที่ฝนตกเนี่ย คุณแม่ปวดจนลุกไม่ไหว ผมเองก็ต้องช่วยคุณแม่ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำครับ ร่างกายคุณแม่ก็อ่อนแอ หน้าก็ซีด ผมเห็นแล้วเป็นห่วงมาก ทั้งครอบครัววุ่นวายกันหมดเลยครับ และนี่คือพ่อแม่ของเราครับทำงานหนักมาตลอดชีวิต ตอนนี้ ผมก็ขยันอดทนทำงานหาเงินที่จะตอบแทนคุณแม่ ครั้งนี้เนี่ย ผมอยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยวบ้าง แต่กระดูกและข้อของคุณแม่อ่อนแอมาก ปกติก็เดินอย่างลำบากแล้ว อย่าพูดถึงว่าเดินทางไปเที่ยวเลยครับ
แต่โชคดีค่ะ ที่ฉันน่ะได้เพื่อนคนหนึ่งแนะนำผลิตภัณฑ์นมธัญพืชเพื่อกระดูกและข้อโอวิชัวโกเนี่ยค่ะ เธอบอกว่าในนมเนี่ยมีส่วนผสมสำคัญสำหรับกระดูกและข้อ ดังนั้นมันจึงเห็นผลได้อย่างรวดเร็วค่ะ สิ่งที่ฉันชอบที่สุดเนี่ยคือนมธัญพืชเพื่อกระดูกและข้อโอวิชัวโกเนี่ยทำมาจากธัญพืชนำเข้าของอเมริกา เช่นอัลมอนด์เมธีซาจิแล้วก็วอลนัท ซึ่งฉันรู้สึกปลอดภัยและมันเหมาะสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติอย่างฉันด้วยนะคะ ก็เลยโทรไปปรึกษาที่ศูนย์บริการเพื่อฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ฉันเลยมั่นใจก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อห้ากล่องเลยทันที และยังได้แถมอีกสองกล่อง
สวัสดีครับ ผมสุภกิจ อาจารย์คณะโภชนาการ สถาบันเทคนิคการแพทย์ไทย ด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีในด้านโภชนาการและสุขภาพกระดูก และจากประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อ มันนับไม่ถ้วน จึงตระหนักได้ว่า จะรักษาผู้ป่วยให้เห็นผลได้อย่างชัดเจนนั้น จะต้องแก้ไขที่ต้นตอของโรค ผมขอแนะนำ โอวิชัวโก ผลิตภัณฑ์นมธัญพืชสำหรับกระดูกและข้อ
รู้สึกประหลาดใจแล้วก็มีความสุขมากนะคะ ที่ได้ทดลองใช้ โอวิชัวโก อาการปวดเข่าเนี่ยก็หายไปเลย เราก็เดินได้คล่องแคล่วสะดวกมากเลย โดยที่ไม่ต้องพึ่งสามีให้ช่วยแล้ว
และการเห็นคุณแม่มีสุขภาพที่ดีแบบนี้นะครับ เป็นความสุขที่สุดของผมจริงๆนะครับ ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาการปวดข้อเข่าเสื่อมเรื้อรังเหมือนคุณแม่ผมเนี่ย ก็ซื้อนมธัญพืชสำหรับกระดูกและข้อโอวิชัวโกให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าอาการปวดข้อและกระดูกของคุณแม่คุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว มีความยืดหยุ่นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันไปกับครอบครัวนะครับ
เพื่อฟื้นระบบกระดูกและข้อให้แข็งแรงและยืดหยุ่น นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ เรามาดูตัวอย่างของผู้ใช้จริงกันครับ อาการปวดข้อจะไม่กลับมาเป็นอีก ดีไหมครับ แบบนี้ ถ้าดี คุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไง คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ดีมากๆโอวิชัวโกเนี่ยคืออันดับหนึ่งหลังดื่มโอวิชัวโกสองแก้วต่อวันเป็นเวลาสองเดือนฉันก็สามารถเดินและขยับตัวได้อย่างอิสระอาการปวดจากโรคข้อกระดูกอ่อนเสื่อมหายไปแล้วมีความสุขมากต้องขอขอบคุณโอวิชัวโกเลย
ปกติฉันน่ะเป็นคนชอบเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยไปไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวนี้ออกไปเที่ยวได้บ่อยๆ โดยเฉพาะฉันน่ะชอบไปวัด ไปไหว้พระกับเพื่อนนั่งรถเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ นั่งแค่สิบนาทีสิบห้านาทีก็เมื่อยแล้วก็ปวดหลังมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ฉันยังสามารถดูแลตัวเองทำงานบ้านเล่นกับลูกๆหลานๆได้โดยไม่ต้องกังวลหรือรบกวนใครเลยค่ะ ขอบคุณโอวิชัวโกมากเลยนะคะ ที่ช่วยให้ฉันบรรลุสิ่งที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ หวังว่าโอวิชัวโกเนี่ยจะเป็นที่รู้จัก และมีประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมากเช่นเดียวกับฉันนะคะ
ไม่เคยรู้สึกว่าสุขภาพดีและมีความสุขมาก่อนเลย ขอบคุณโอวิชัวโกมากๆเลยค่ะ โห มีความสุขมาก แค่ดื่มโอวิชัวโกสองแก้วต่อวัน อาการปวดเข่าก็หายแล้ว สามารถเดินเร็วๆได้ ขยับตัวได้อย่างอิสระและคล่องตัว เหมือนไม่เคยมีอาการปวดข้อมาก่อน โอวิชัวโก สุดยอดจริงๆ